ร่วมเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติในรายการคุณของแผ่นดินทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
อยู่ด้วยกันต่อในช่วงเวลาของรายการคุณของแผ่นดินกับสวทสงขลาค่ะช่วงนี้อยากจะนำเสนอเรื่องราวที่จังหวัดสงขลาเตรียมเสนอสี่พื้นที่โดดเด่นเข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นเพื่อการบรรจุลงในบัญชีรายชื่อมรดกโลกของ UNESCO โดยเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาคณะกรรมการขับเคลื่อนนำเสนอสงขลาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกและคณะทำงานขับเคลื่อนการเข้าสู่บัญชีรายชื่อ Tentative List ของ UNESCO เพื่อนำเสนอสงขลาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกร่วมกันนำเสนอแหล่งมรดกวัฒนธรรมสงขลาเพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่เพียงหนึ่งพื้นที่เป็นสี่พื้นที่ค่ะซึ่งได้แก่แหล่งโบราณคดีเขาคูหาเมืองโบราณสีหยังและเมืองโบราณพะโคะเมืองโบราณสทิงพระเมืองป้อมค่ายซิงกอร่าณเขาแดงและแหลมสนและเมืองเก่าสงขลาบ่อยางค่ะคุณผู้ฟังโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อกำหนดขอบเขตให้มีความชัดเจนพร้อมทำความเข้าใจกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงพี่น้องประชาชนในภาคประชาสังคมและเมื่อได้ข้อสรุปที่ชัดเจนจะมีการนำเสนอตามขั้นตอนให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรื่องนี้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านได้กล่าวว่าการจะผลักดันให้พื้นที่จังหวัดสงขลาเป็นแหล่งมรดกโลกนั้นต้องได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนด้วยกันรวมทั้งความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนซึ่งที่ผ่านมาต้องบอกว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ และแหล่งมรดกสงขลาในชุมชนที่เกี่ยวเนื่องกับริมทะเลสาบสงขลาที่จะนำเสนอเข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นทั้งสี่พื้นที่ที่ว่ามานี้เนี่ยถือเป็นการนำอัตลักษณ์ในเชิงสภาพภูมิศาสตร์มาเป็นตัวชูโรงมาเป็นจุดเด่นเพื่อสร้างความแตกต่างและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะนอกจากนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาได้จัดเตรียมกิจกรรมเพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่เด็กและเยาวชนถึงเรื่องราวความสำคัญของการนำเสนอสงขลาสู่เมืองมรดกโลกโดยได้รับงบประมาณจากปตท.สผ.บูรณาการร่วมกับโครงการท่องเที่ยวสงขลาน่าอัศจรรย์อาหารดนตรีศิลปะวัฒนธรรมซิงกราเฟสติวัลของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ณ บริเวณหาดสมิหลาสงขลา ไปจนถึงพื้นที่บริเวณศาลาไทย และบริเวณแหล่งโบราณสถานฝั่งหัวเขาแดงค่ะคุณผู้ฟัง นี่ถือเป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าในการผลักดันให้สงขลาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของ UNESCO ค่ะพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังช่วงหน้าฟ้าใสนำเรื่องราวพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในด้านของการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำมาฝากกันในรายการคุณของแผ่นดินค่ะ